สวัสดีครับ ผมเป้ IT So Easy เรื่อง IT ง่ายนิดเดียวแต่ยากเยอะ อาการ burnout ในอาชีพออดิทเป็นยังไง นะครับ ก็เคยไหมครับ ตื่นมาแล้วไม่อยากทำงาน คือมันไม่ใช่แบบอารมณ์เหมือน อารมณ์วันอาทิตย์นะครับ ที่แบบเฮ้ยพรุ่งนี้วันจันทร์แล้ว เฮ้ยกูไม่อยากทำงานว่ะเซ็ง ไม่ใช่นะครับ อันนั้นเป็นอารมณ์ปกติที่เกิดขึ้นทุกอาทิตย์ แต่ อาการไม่อยากทำงานอย่างที่ผมบอกเนี่ยคือ เวลาลืมตาขึ้นมาบนเตียงแล้วเนี่ย ทั้งกายก็ไม่อยากจะลุก ใจก็ไม่ไป คือแม่งเบื่อว่ะ อารมณ์ประมาณนี้ครับ ความเบื่อตรงนี้มันเกิดจากอะไรบ้าง มี ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ทำงานนะครับ หรือว่า สังคมที่ทำงานไม่โอเคอะไรเงี้ย หรือว่าจะเป็นในตัวเนื้องานเองนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของลูกค้าเวลาเราเจอลูกค้าแบบ toxic หน่อยอะไรเงี้ย หรือว่า ลูกค้าอีกประเภทเป็นลูกค้าที่แบบว่าไม่ยอมให้เอกสาร สักทีอะไรเงี้ย แบบดึงเชงนะครับ จนใกล้วันปิด deadline แล้วก็ยังไม่ให้เอกสารอะไรแบบเนี้ย เจอลูกค้าประเภทนี้จะเครียดเป็นพิเศษ แล้วก็ บางทีเราก็เบื่อหัวหน้างานเราเหมือนกันอะไรเงี้ย ในบางเรื่องที่แบบว่า เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ หรือว่าเบื่อลูกน้องที่ลูกน้องไม่ได้ดั่งใจ สอนไปกี่ทีแล้วก็ผิดเหมือนเดิมตลอด หรือว่า เบื่อเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย เหตุผล108นะครับ แล้วอาการเนี้ยมันจะส่งผลให้เกิด กระทบกับผลงานเราอะครับทำให้ผลงานออกมาต่ำกว่ามาตรฐาน จากเดิมที่ไม่เคยผิดเลยทำงานแล้ว ผิดเปอร์เซ็นต์น้อยมาก อยู่ๆพอเป็นอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บ โอ้ผิดเป็น10จุดเลยอะไรเงี้ย เหมือนสติหลุดนะครับ แล้วทางแก้อาการ burnout ทำไงล่ะ ในฐานะที่ผมเคยเป็นนะ ก็ ทางแรกต้องคุยกับหัวหน้างานก่อนนะ แต่ อุบอิบไปนิดนึงว่าแบบต้องเป็นหัวหน้างานที่รับฟังนะ ไม่ใช่หัวหน้างานที่พูดไปแล้วมันด่าซ้ำ ถ้าเป็นสไตล์นั้นก็อย่าคุยนะครับ ก็คุยกับเขาก่อนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เรา เนื้องานที่เราทำอยู่เราไม่ happy หรือเปล่า หรือว่า เฮ้ย หรือจะย้ายแผนก ลองย้ายแผนกดูไหม หรือเปลี่ยนสายงานอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะอาจจะมีทางออกก็ได้ นะครับ และขั้นตอนสุดท้ายคือการ ทางเลือกสุดท้ายคือการลาออกนะครับ ซึ่ง การแก้อาการ burnout ที่ดีที่สุดเนี่ยคือการลาออก ผมบอกเลยว่า ลาออกแต่ต้องหางานใหม่รองรับก่อนออกนะครับ คือ เหตุผลที่มันแก้ได้ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ไปอย่างสิ้นเชิง หัวหน้าก็เปลี่ยนคน ลูกน้องก็เปลี่ยนคนอะไรเงี้ย มักจะดีขึ้นนะ แต่ถ้าย้ายไปแล้วแย่ลงกว่าเดิมก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ย มันไม่เสมอไปที่จะแก้ได้ แต่ว่า มักจะดีขึ้นนะครับถ้าลาออก ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ